สวัสดี พบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม Quick Reply ด้วย Excel เริ่มจากเราไปโหลดไฟล์ Template มาจาก Tool ก่อนเลย ไปที่ Object เลือก Quick Reply กด Export เลย เข้ามาดูในไฟล์กันค่ะ ที่เห็นช่องเยอะๆไม่ต้องตกใจ เพราะว่า Quick Reply สามารถสร้างได้สูงสุด สิบสาม ปุ่ม ก็จะมีช่องมารองรับให้เพียงพอกับ สิบสาม ปุ่มเลย อาจจะดูเยอะไปสักหน่อย เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันค่ะ ตั้งชื่อ Quick Reply ที่จะสร้างกันก่อน เสร็จแล้วกำหนดข้อความที่ต้องการจะใส่ ในที่นี้เราจะสมมุติเหตุการณ์เป็นลูกค้าสั่งสินค้า แล้วเรากำลังจะถามลูกค้าว่า ต้องการให้จัดส่งสินค้าแบบไหน เราจึงใส่ข้อความไปว่า ต้องการจัดส่งแบบไหนคะ ช่อง คิว อาร์ พี หนึ่ง Title คือข้อความที่จะปรากฏบนปุ่มที่หนึ่ง เราใส่ว่า อี เอ็ม เอส ช่อง คิว อาร์ พี หนึ่ง Payload คือข้อความที่จะขึ้นหลังจากมีคนกดปุ่มนี้แล้ว ช่อง คิว อาร์ พี สอง ก็ทำเหมือนช่องที่หนึ่งค่ะ เราจะใส่ไปว่าลงทะเบียน เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็กดเซฟได้เลยค่ะ เราไป Import ไฟล์ที่เราแก้ไขเมื่อกี้กัน ไปที่ Import แล้วเลือกไฟล์เลย เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ Quick Reply ที่เราสร้างผ่าน Excel แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะ